รานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ
ขณะนี้ ประธานสงฆ์นำโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อรองเจ้าคณะแห่งในวันนี้
ห้ามดื่ม
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
สั่งการอย่างเดียวครับ
แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเฉลิมพระชนมพรรษาครบ รอบ เก้านาที พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สิบรูปก็เดินทางมาถึงบริเวณพิธี ในเวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาที มหาฤกษ์ จากนั้นท่านประธานก็จะลงนามถวายพระพรราชการ พี่น้องประชาชน ทั้งภาครัฐภาคเอกชนทุกๆท่านนะครับเข้าร่วมในพิธีถวายพระพรชัยมงคลสาขาท่าเกษม เพื่อที่จะตั้งรูปขบวนนะครับ ก็เดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์ให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเวลาที่ กลุ่มพลังมวลชนต่างๆที่จะตั้งรูปขบวน หน้าร้านเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาท่าเกษม
นะครับ ได้ร่วม ในงานสำคัญของจังหวัดของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น
ในเวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาที
ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
พร้อมด้วยบรรดาพสกนิกร อันประกอบด้วย ข้าราชการพลเรือน ตุลาการ อัยการ ทหาร ตำรวจ เหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้ว พนักงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครอง
ถือสระแก้ว ทำ กิจกรรมมากนะครับแล้วก็ทะลุเป้าทุกแห่ง